ด้วยครับเรียกเวลานอกกลับมาสู้กันต่อ อัชราพรลูกนี้ลงมาสู้กันต่อครับพิทุยเสิร์ฟ สาสิภาพรอัดลงไป สวัสดีครับ เลยูอันสกิดบล็อกมาเป็นโอกาสของไทยแล้วครับทัดดาวหยอดลงไปสิบสองเท่าครับได้ครับเลยไหม คราวนี้บอลแรกสวย ตียัดลูกนี้ยังอยู่ครับ วาลิสลาปิดมาติดเจนที่แทงทุยโอ้ให้บอลไม่ดีครับ ยังไม่ตก เอาครับข้ามมาก่อนเป็นโอกาสของไทย ทัดดาววนมาแล้วเรียบร้อยครับสิบสาม สิบสองแล้วแต่ยูอันเสิร์ฟ บอลเร็วทัดดาวเอาเวียดนามเก็บได้แต่ล้นอีกทีนึงก็เก็บได้ครับ เน้นๆคราวนี้ ดักได้อีกแล้วแต่ว่าไม่ทันครับ เสิร์ฟชัวร์ก่อนครับ หัวเสาชัดชูออน เอาไป
บอลไม่มา
จังหวะไม่ดีครับยังได้ตีเจินที่แทงทุยจิ้มเข้าในติดพิมพิชยา เสยบล็อกมาเอาครับเรากลับมาขึ้นแท่นอีกรอบหนึ่งครับ สาสิภาพร บอลแรกสวย ทัดดาวสกิดบล็อกเวียดนามเน้นๆปิดได้ไหมไม่ได้ครับตีออกไป บอลมุดแต่ยังเปิดได้หัวเสาอัดติดบล็อกอุ้ยไปตกใส่มือตัวเซตพอดีครับ ได้ฟรีบอลข้ามมา ชัดจูออนลูกนี้ ไม่พลาดครับยี่ทีมพิทยาเสิร์ฟแล้วเอายังไงลงครับ
ลง
challenge หมดหรือยังครับเวียดนามอ่ะ
ครับ ลงลงต่อหน้าต่อตาเลยครับตรงนี้
ไหลจัดให้ลงนะครับ
ครับ